ช็อตไปครับ สุดยอดครับผม งูครับ ไปแล้ว ไปอีกทีนึงครับ นี่ไง เจ็บปะล่ะ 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 โอ้โห ไปก่อนเลยครับผม โอ้ my god โอ้โห เจ๋งปะล่ะ นั่นไง เน่เน่เน่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นฮุงใหม่ Shenlou กันวู้ฮู้ อ่า Shenlou ในครั้งนี้ครับผมก็ต้องแน่นอนว่าต้องใช้ปืนใหม่ไลมิ่งกับเฟงบาวเลย แล้วยังมีโดรนใหม่ควิงติงมาด้วยครับผมเจ้าแมงปอน้อยไฟฟ้าช็อตสุดน่ารักของเรา แม่มันจะน่ารักหรือเปล่า แล้วปืนระยะหนึ่งร้อยเมตรอ่ะมันจะใช้กับหุ่นอะไรได้ครับผมคราวนี้ผมก็จะลองใช้กันนี่เลยเขาก่อนลองใช้แล้วสกอร์เปียนครับและมีโลกิเข้ามานะ ไม่ต้องเน้นยิงมากเน้นเข้าไปใกล้ๆก่อนแล้วค่อยกด เปลี่ยนโหมดยิงครับผม และ Shenlou ครับผมก็จะใช้ปืนลูกซองแชตเตอร์กับบิสแซนด้วยครับ และยังมีเวนอมกับเบนด้วยเพราะว่าเจ้าแพ้เนี่ยนะมันการคันมันการฆ่ากันก่อนได้น้อยลงครับผมก็จะลองใช้กับเจ้า ปืนกรดดูมั่งอ่าไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้า Shenlou กับปืนไฟฟ้าเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยว้าว โอเคครับไปครับ เฮ้ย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 กลับก่อนกลับก่อนอะไรวะ มีคนจ้องมีคนจ้องจะเล่นเรา มีคนจ้องจะเล่นคุณเฮ้ยอย่าลืมมีโลกิปืนนี้มันไม่ต้องการไอ้นี่ป่ะมันไม่ต้องเล็งป่ะ ว้าวว้าวว้าวเสร็จเลยอือหือตัวแสบไงเอามั่งดิเอามั่งดิ ฮะ นี่พี่โตจ้องจะเล่นคุณ <laughs> นี่ครับนี่ครับไปหายตัวครับ เป็นเลียครับ ขอโทษครับ มาฝั่งนี้ครับผมเรียบร้อยไปครับนี่ตัวนึงตามตามติดชีวิตลิงครับ เรียบร้อยไปกลับบ้านจ้า เฮ้ยโลกิครับผม ฮัชชาฮัชชาโลกิ ว้าว อย่างแรงครับ เนี่ยช็อตได้ครับช็อตได้ครับ แม้ว่าจะไม่เห็นก็ช็อตได้นะครับดูดิเรียบร้อยไปเห็นป่ะ เจ๋งตรงนี้แหละ โอ้ เฮ้ยงูเหรอมีโล่ด้วย ไม่ใช่แล้ว มีโล่แต่ไม่บินนี่ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้อะไรเห็นอะไรโล่ม่วงคิดว่างูไว้ก่อนละ ตามครับ นี่จ้องจะเล่นคุณลองจ้องจ้องจ้องไปตัวหนึ่งครับผม วู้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 ไปแล้วครับ ฮัลโหล อยู่นี่ครับ ก็เสร็จดีครับผมไป กลับ <laughs> โอ้ยงง ไปไปกลับกลับเนี่ย โอ้ยไม่ถึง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  เอริสเหรอ เอริสเหรอ ไม่ถึงว่า นานไงไบรไปก่อนครับ เฮ้ยมันโดดมันโดดล่วงเลยล่วงเลยครับ เฮ้ยใช้มิ้วใช้มิ้วใช้มิ้วเสร็จกันครับผมฮิวก่อนฮิวก่อนหลบก่อนครับ โอเคชแวบสองหนึ่ง ช็อตไปครับ สุดยอดครับผม งูครับไปแล้วไปอีกทีนึงครับ นี่ไงเจ็บปะล่ะ เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะโอ้โห โอเคครับเราเคลียร์ศูนย์ก่อน โหเราเลือดเหลือกระพีเดียวอ่ะ อ่ากลับมากลับมาเลือดกลับมาได้ฮะ สุดยอดว่ะ โอ้ลุก มาเลยเข้าระยะมา ช็อตทะลุก่อไหม <laughs> อุ้ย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 ไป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  อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไงหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้โห กลับก่อนครับ โอ้ยโอ้ my god น่านมันจับ <laughs> มันจับได้แล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้โห พอมันจับได้ก็เสร็จดีอืม เราเอาเฮ้ยโลกี <laughs> หายตัวแวบ ไปครับผมอุ้ยลุก แล้วกันนะ คือเราจะอุ้ยน่ากลัว โอเคตัวนี้คือตัวอะไรไม่รู้ โอเคเมอร์คิวรีเหรอ ว้าวคลาสสิก ใช่ป่าววะ เออเมอร์คิวรีเอ๊ะหรือว่าเป็นเรียวเนี่ยเป็นเรียเมอร์คิวรี แน่แน่ จะตืบเราเหรออุ้ยลงหวบเลยลงหวบเลย ช็อตครับ แน่แน่ช็อตเข้าไปครับช็อตเข้าไปครับเรียบร้อย หายตัวก่อนครับเดี๋ยวโดนจับโดนนิวตันยก โอ้ยเหนื่อยใจว่ะ อุ้ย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 ไทฟอนมีไอ้ตาทิพย์แน่เลย ฮัลโหล <laughs> ว้าวโดนบรายครับ เสร็จไปครับผม โอ้โหเฮ้ยมันก็ก็ก็ได้นะโลกีนะ <laughs> แต่นิวตันเนี่ยดิ อุ้ยจบเลย เสร็จลูกครับผม อือหือบางจริงบางบางมากมาก เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย พี่ฟ้าเบียร์ขึ้นพี่ฟ้าเนียขึ้นนะ โอเคตรงนี้ครับ ไปครับผม ดูดิโอ้โห อย่างโหดนี่ครับตัวนี้อ้าวไม่ทันแล้ว ทันไหมทันไหมไปครับ เรียบร้อยไปครับ ว้าวว้าว โอเคมันจัดมันจัดได้นานอยู่นะเฮ้ย <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไปครับที่เดิมครับ โอเค ซึ่ง skill มันก็ได้อยู่แหละ เฮ้ยนี่นี่นี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันกินแล้ว นี่ครับสามเฮ้ยเกินระยะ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  เข้าได้ไหม เข้าไปก่อนครับก่อนที่มันจะบินไปแล้วครับผม เน่เน่โดนไปดีครับโดนไปดีครับ เฮ้ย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 หมิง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 เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนไปนี่ตัวครับเสร็จก็ไลค์กันไปครับ กลับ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 เร็วเร็วเร็ว <laughs> เฮ้ย กลับก่อนครับผมเพราะว่ายังไงมันก็ต้องกลับไง เอาไม่ใช่นี่ว่า โอเค โอ้ยมันหายตัวได้สามครั้งก็ลืมตลอดเลย โอ้ฮิวก่อนครับผม อ่าไอ้นี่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  สองหนึ่งศูนย์ไปหากันเลยครับ เดกอนครับผม โอ้โหหางูครับ ไม่ทัน ถ้าเกิดขายเข้าไปในวงเนี้ยเสร็จเลย <laughs> เสร็จโลครับ ชแวบชแวบชแวบ โอ้โหอยู่เต็มเลย สามร้อยห้าสิบเมตรครับผมไปกันแล้วถึงแล้วครับ ไซฟอนครับ ล่วงไปดีจ้าล่วงไปดีจ้า ไปครับผมไปต่อเนื่องครับ ล่วงไปตัวนึงกลับที่เดิมครับผม โอเคนี่ไงนี่ไง <laughs> อุ้ย โอเคมารอก่อนนะ ตัวอะไรแพะหรือเปล่าแพะหรือเปล่า จริงด้วยว่ะ โอ้เฮ้ยแรงใช้ได้เลยนะ เออว่ะ ไหนอีกไหนอีกไหนอีกไม่มีไม่ไม่ไม่มีในระยะเลย โอเคครับไปครับ แพ้อีกแล้ว เมนเดอร์ครับ เรียบร้อยครับกลับดิกลับกลับกลับเร็วเร็วกลับ โอเค รอดว่ะเอ้ยนี่นี่แพ้ครับ โอ้โห เฮ้ยมันเข้าดีเข้าดี เราเข้าไประยะก่อนครับผม ไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะ ไอ้นี่ครับ เฮ้ยอะไรปุ๊บฟับปุ๊บฟับวะ โว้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  เสร็จเลย rampage เลย rampage เลยลบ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  <laughs> โอ้ย เราก็ต้องเอาเสาก่อนเสามันเยอะเกินไปแล้วเสาแดงเนี่ย โอเคครับไปก่อนเลยครับผม โอ้ my god โอ้โหเจ๋งป้าล่ะนั่นไง นี่นี่นี่ อาชาอาชาอาชากลับแล้วครับผม อ่ะยังไม่กลับด้วยอีกทีหนึ่ง โอเคกลับแล้วนี่ไง perfect shot อือหือ อย่างเจ๋งอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกไอ้นี่ครับไปครับ ว้าวว้าว เอาโล่ก่อนเอาโล่ก่อนพอหายตัวแล้วครั้งมันจะมีโล่ไงเรียบร้อยไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ล่วงไปดีล่วงไปดีโอ้โห ยังเจ๋ง หมดยัง กลับที่เดิมครับผม โอเคครับ ก็คือไม่มีใคร เข้ามาในระยะ <laughs> ใจร้าย แล้วปืนเราร้อยเดียวด้วยนะ ยากเลยว่ะเออเนอะเราก็เริ่มคิดถึงข้อนี้ไปว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีใครเข้ามาในระยะเราได้เลยแล้วยิ่งเดธแมทอย่างเงี้ยครับผม โอ้โห อยู่ยากเลยว่ะ วันนี้ครับ เข้าแล้วครับผมไปกัน ช็อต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 ครับ นี่ไงกลับแล้วกลับแล้วโอ้โห โอ้เย่เฮ้ยเป็นลูกใช้อะไรใช้อะไรวะ ฮิวก่อนครับฮิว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 ก่อน เนี่ยต้องรอ skill อะ Scorpion อะแล้วเสร็จลูกแบบ skill cooldown โคตรเร็ว เฮ้ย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  ไม่ได้แล้วครับ นี่ลาวนาลาวนาว่ะ หายตัวอยู่ก็ไม่รอดเปล่าเรียบร้อย triple kill เลยครับ สุดยอดฮิวเลือดกัน โอ้โห นั่นแหละคืออาศัยการแอบยิงอ่ะคือมันเป็นหุ่นที่ไม่ได้แบบปะทะได้โดยตรงนะ skill มันไม่ได้แบบว้ายอะไรวะเฮ้ยนี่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 โอ๊ยไม่ถึง <laughs> โอเคเราไปหากันดีกว่าครับผม อ้าวโดนนี้ข้างหลังโดนลูกหลงซะงั้น <laughs> โอเค มา เชลโลครับผมใช้ปืนช็อตไฟฟ้าจำชื่อยังไม่ได้นะผม ไลหมิงกับเฟงบาวใช่ไหม เอ๊ะหรือว่าจำสลับชื่อกันอยู่เนี่ยไลบาวกับเฟงหมิง <laughs> สักอย่างแหละ เฮ้ย <laughs> งูตกน้ำ แหมไม่เผื่อน้ำมันไม่บินลงเลยนะ โอเค เราจะไปหาใครดีเอ่ยตามร้อยห้าสิบ นี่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 เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ครับ ไอ้นี่ครับ <laughs> เปลี่ยนไปทีละตัว เฮ้ยหายตัวไปแล้วเหรอ โว้ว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  โห แรงนะเนี่ยไอ้ชิวชิวเนี่ย คือมันเราเข้ามามันแบบถ้าเกิดมันควงอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะมันจะล็อกเป้ายากครับผม มาสามร้อยห้าสิบย่าสามร้อยห้าสิบนะ มันถอยไปดีกว่าเฮ้ย นี่ว่ามันเป็นหุ่นที่ปะทะไม่ได้ไม่โดยตรงอะเนาะต้องแอบแอบยิงครับผม แล้วคือเป็นปืนที่อาศัยเวลาในการยิงอย่างนี้ด้วยอะยากครับ โอ้โหยากมากยากมากเขาบอกเล่นยากเล่นยาก ถ้าเกิดอยู่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเสร็จเลย คือเราจะอยู่เป็นกลุ่มไม่ได้ไง เราจะต้องอยู่แค่ตัวเดียวไงเสร็จกัน โลกิจ้าไปครับผม แต่ปืนไฟฟ้ามันช็อตได้โดยที่ไม่ต้องเล็งเป้าไง คือแค่หันหน้าไปมันก็เข้าเป้าหมายแล้ว โลกิก็อาจจะเล่นยากครับ จริงถ้าเกิดอยู่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเล่นยากเหมือนกันครับผม เพราะว่าพอเราว้าไปตัวข้างหลังอ่ะเราจะต้องยิงตัวข้างหลังสุดไง เมนเดอร์ครับ โอ้หายตัวก่อนครับ ว้าวว้าว เฮ้ยมันช็อตไฟฟ้าเหมือนกันว่ะ เออถ้าเกิดช็อตไฟฟ้าอย่างนี้มันยังไงก็โดนไง แม้ว่าจะหายตัวอยู่ก็โดนไง แล้วอยู่เป็นกลุ่มนี้ยากครับผมที่จะสามารถยิงได้ โอ้โห เร็วยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมันยิง <laughs> ช่วยด้วยสิ ช่วยด้วยสิหิวก่อนหิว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  โอ้โหผมมีตาทิพย์เหรอโดนใช้โดนเหรอ ผมมีตาทิพย์เศษไปก่อนนะครับ ว้าวเกือบไป ตัวอะไรเอ่ยแอบดูก่อนให้มันอยู่ข้างหลังจะจะแพ้ว่ะเฮ้ย <laughs> ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว โอ้ยโอ้ยแพ้มาแล้วครับ โอ้ยมีตาทิพย์อีกนะโอ้โหเสร็จกัน กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็เล่นสนุก <laughs> เฮ้ยปืนมันแรงมากๆเลยครับผมซึ่งพวกหายตัวอยู่ไม่ใช่ปัญหาไอโลกีอะไรอย่างนี้ลิงโอโรจิถ้าเกิดอยู่ในระยะหนึ่งร้อยเมตรครับผมเสร็จหมดเลยช็อตยังยังยังโลกิจะมาแบบแหมมาซ่าเดินเรียบๆเคียงๆแล้วแบบหายตัวทำยิงไม่โดนไม่ได้แล้วนะ ปืนนี้เสร็จเลยนะ ว้าวและเฮ้ยไอ้นี้ก็ใช่ย่อยครับผมเจ้า Shatter Blitz ครับเพราะว่ามันเป็นปืนลูกซองที่ยิงระยะประชิดใช่ไหมแล้วยิ่งใกล้ยิ่งแรงนี่ว้าไปข้างหลังเลยตุ้มตุ้มตุ้มเสร็จกัน โอ้โห แต่ว่าเฮ้ยแมงป่องก็ถือว่ามันก็เป็นต้นแบบอะเนาะแม้ว่าจะวาพิธีเดียวแต่มันก็ เลือดเยอะกว่า ส่วนโลกิเฮ้ยสนุกว่ะ <laughs> เล่นดีเกินคาดคือแบบอ่าถ้าเกิดมันไม่ได้ใช้โดรนไอตัว Seeker ครับผมหรือว่าใช้โมดูลตาทิพย์เฮ้ยโลกิโคตรเจ็บปวดอะ เข้าไปแอบแอบไปข้างหลังยิงช็อตช็อตช็อตงี้เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง นั่นแหละครับเพื่อนเตรียมตัวรับแรงกระแทกใน War Robot เก้าจุดเจ็ด ที่จะมาในอีกไม่นานนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและเสินลูกขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย